สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมช้างผสมโขงนะครับเอามาตกแต่งสวนนะครับปะปนกับพวกหิน เข้ากันดีนะครับในมุมมองของผมนะครับแต่ว่าท่านอื่นอาจจะมองยังไงผมไม่ทราบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ไปเอามาจากป่านะครับ อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในพวกของกระถางพวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็เอามาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นเสาขนาด3 นิ้วนะครับ ความยาวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับทำเป็นกรอบไว้ก่อนนะครับแล้วก็โรยด้วยหิน เกล็ดธรรมดาทั่วๆไปนะครับอนาคตก็ไม่แน่อาจจะใช้หินพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเอาหินนะครับเพราะว่า มันไกลนะครับแล้วก็ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับในเนื้องานนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็โอเคนะครับมันก็ดูแบบประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ หาวัตถุดิบ ได้ง่ายนะครับเท่าที่เรามีนะครับ คำว่าง่ายในที่นี้หมายถึงว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับแต่ว่าของเพื่อนๆอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เอามาตกแต่งประกอบร่วมได้ในลักษณะนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นพวกบัวดินนะครับ สีเหลืองๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำนะครับมันก็เหี่ยวเฉาเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีอีกหลายมุมนะครับที่ยังคงจะต้องต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะจัดรูปแบบนะครับให้เข้าที่เข้าทางนะครับก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ในการสร้างนะครับเพราะว่าสร้างคนเดียวนะครับตรงมุมนู้นนะครับก็เป็นพลับพลึงป่านะครับผมก็ ไปเอาหัวมานะครับแล้วก็พับ โดยที่ไม่ได้ เลี้ยงลงดินเนี่ยเกือบเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เหี่ยวเฉานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ใบค่อนข้างที่เหลืองนะครับเพราะว่าไม่ได้รับแสงแดดอยู่แต่ในร่มนะครับเพิ่งเอามาปลูกได้เมื่อวานนี้นะครับส่วนพวกเนินดินอะไรเงี้ยก็จะเป็นประการประกอบร่วมไปนะครับในการตกแต่งสวนของผมนะครับ ก็จะปลูกพวกหนวดปลาดุกด้วยนะครับตกแต่งแต่ทีเนี้ย มันมีค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเรายังไม่พร้อมตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันมีเหตุที่จะต้องใช้เงินพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็มีเมื่อไรก็เติมลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เต็มนะครับแต่เพียงแต่วางโครงสร้างไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็นเนินในลักษณะนี้แล้วก็รูปแบบเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยู่ปะปนกับพวกกล้วยไม้ไปก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำรูปแบบของสวนที่ มีการติดตั้งสแลนตรงนี้นะครับเพราะว่า มันก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆครับดังนั้นเนี่ยเราก็ทำได้เท่าที่ทำไปก่อนนะครับอะไรที่เราสามารถทำได้เราก็ทำไปก่อนนะครับอันนี้ก็เพียงแต่ มาบอกแนวทางให้เพื่อนๆ เผื่อเป็นแนวทางนะครับในการเข้าป่าแล้วก็เจอพวกช้างผสมโขงนะครับแล้วก็พวกพลับพลึงป่าก็ดีนะครับสามารถที่จะเอามาประกอบร่วมตกแต่งสวนได้นะครับเพื่อลดต้นทุนหรือลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่สามารถที่จะมาประกอบร่วมกับสวนได้นะครับก็พยายามศึกษารูปแบบจากอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับแล้วก็ ที่อื่นๆบ้างนะครับเพื่อนๆครับ ก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ได้นะครับถึงแม้ว่า อาจจะไม่เหมือนของเขาเสียทีเดียวนะครับแต่ว่าเราก็เอาวัสดุที่เรามีนะครับพวก หินพวก ตรงธารน้ำไหลอะไรเงี้ยผมก็ไปป่าผมก็เก็บมาทีละ5กระสอบมั่งอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่ามันขี่รถมอไซค์เข้าไปนะครับรถยนต์มันสัญจรไม่ค่อยได้นะครับเราก็ เอามานะครับแล้วก็ เอาพวกช้างผสมโขงนะครับมาประกอบร่วมตรงนี้ก็ ถ้าดูมุมห่างๆก็โอเคอยู่นะครับเพื่อนๆครับผมก็ทำไว้หลายจุดเหมือนกันนะครับอันเนี้ย ไปเก็บมานะครับส่วนต้นนี้นะครับมันเน่าโคนนะครับก็ปักหัวไว้เดี๋ยวจะรอ ปักลงดินต่อไปนะครับก็อันนี้นะครับช้างผสมโขงเหมือนกันนะครับ ที่มุมกว้างๆก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับแต่ทีเนี้ยมันยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรากำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็ทำคนเดียวด้วยดังนั้นเนี่ย มันล่าช้ามากนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่า เราจะต้องคิดด้วยดูรูปแบบจากที่อื่นด้วยศึกษาไปควบคู่กันไปนะครับก็จะมีในส่วนของกล้วยไม้ที่มีประปรายอยู่บ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็จะทำการเคลื่อนย้ายไป อีกที่หนึ่งในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าตั้งไว้ชั่วคราวไว้ก่อนนะครับแต่ว่าชั่วคราวที่ว่านี้ก็เกือบปีแล้วปีกว่าๆแล้วด้วยเช่นกันนะครับก็พยายามที่จะขยับเขยื้อนไปนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะแต่งสวนไปอยู่นะครับก็ขอใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับแล้วเดี๋ยวค่อย ถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการตกแต่งสวน ที่มีอยู่นะครับที่ในพื้นที่ที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับก็แต่งให้มันดูดีนะครับมันจะได้ มีความสุขนะครับเวลาที่เราผ่านมาได้มองได้เห็นอะไรในลักษณะนี้ก็ เป็นความสุขของเรานะครับ บางครั้งเนี่ยความสุขเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเงินนะครับเงินมีเยอะก็ไม่มีความสุขก็เปล่าประโยชน์นะครับความสุขมีเยอะแต่เงินไม่มี ก็เปล่าประโยชน์เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะมีควบคู่กันไปนะครับสำหรับเงินด้วยความสุขด้วยก็เอาเท่าที่มีเท่าที่หาได้นะครับพอเพียงด้วยเช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม